อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้กรุณาลงนามถวายพระพรกราบเรียนเชิญค่ะ
บอร์ดนะคะ ค่ะท่านอาจารย์ขอนักศึกษานิดนึงค่ะ
ที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สมควรเทิดพระเกียรติให้ทรงเป็นพระคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงพระราชทานนามราชภัฏจึงมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยให้ความสำคัญต่อชุมชนท้องถิ่นอย่างเต็มกำลังความสามารถบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล สงนิกรชาวไทย ตราบนิรันดร์กาล สำนักศิลปวัฒนธรรม และคณะได้ดำเนินการในเรื่องนี้ แต่ข้อกังวลอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยทำให้ท่านได้เป็นผู้ที่มีพลังกายพลังใจพลังจ๋าขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเรียนการสอนผู้สื่อข่าว สองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า ได้มี การครองสิริราชสมบัติ ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าองค์ปัจจุบัน จนถึงวันนี้ก็ครบ หกสิบหก ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ได้กำหนดจัดงานเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบหก ปี เพื่อที่จะ น้อมนำใจแทนทดแทนบุญคุณที่พระองค์มีต่อชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวราชภัฏนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน ได้พระราชทานตราพระราชลัญจกรเป็นตราของราชภัฏ และพระราชทานนามราชภัฏให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นในโอกาสที่พระองค์ทรง ได้มี การครองราชย์ครบ หกสิบหก ปีนั้น เราก็จัดพิธีเทิดพระเกียรติโดยเชิญนักศึกษาคณาจารย์พนักงานเจ้าที่และบุคลากรทุกส่วนฝ่ายได้เข้ารวมในพิธีนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากพวกเราเป็นอย่างดี